มวยที่มีคะแนนเป็นรอง จะต้องเน้นเรื่องของการออกอาวุธมากขึ้นกว่าเดิมครับ แต่ละคะแนนที่ออกนี่ถือว่าเป็นมุมมองของกรรมการนะครับ
เตะลำตัวคืนไป เตะวืดไม่โดนอีกแล้วครับฉลามเพชร ล็อกวงในอีกแล้ว ไล่แขนกันครับใครดีใครได้ใครเด่นตีมาได้ครับยอดยุทธ ตีสวนกันเลย
ไม่ได้แล้วครับฉลามเพชร ยกสี่นี่ทำอะไรนี่ต้องรีบทำแล้วครับเกาะในตีเข้าไป
แหมจังหวะล็อกจังหวะนี้ครับ
มีแผลแตกเกิดขึ้นมาแล้วครับ ที่บริเวณคิ้วด้านซ้ายนะครับ โอ้โห ยันหลักเล่นงานคู่ต่อสู้ โอ้โห ถีบเข้าไปที่บริเวณลำตัวนี่มามันจุกเหลือเกินครับบริเวณท้องน้อยเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเรื่องของวิทยาศาสตร์การกีฬามาครับอ้าวสาวมาอ้าว ยังต้องให้มันต่อเนื่องมากกว่านี้ครับฉลามเพชร
นะครับผม แหมลุยกันต่อจะทันหรือเปล่าทีมลำไปก่อนยอดยุทธเรา เดินเข้าไปสาวหมัดไม่โดนเลยครับ 1-2 เมื่อสักครู่
โอ้อ้าวโอ้ยอย่าไปเปิดหน้ามากแหมหวาดเสียวครับยอดยุทธ
นี่ฮะอันตรายครับ
วันนี้นี่ก็สู้อย่างสุดความสามารถแล้วนะครับ
Blue Corner ยอดยุทธนายกอินท่าขนอม มาดูกันนะครับ เพชรบัญชาตัวแทนจากเกาะสมุยครับเกาะสมุยปะการังงามน้ำทะเลใสหาดทรายขาวมะพร้าวเยอะครับ สมิงหนุ่มครับตัวแทนจากบุรีรัมย์เมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรมเลิศล้ำเมืองกีฬาลิซ่าแบล็คพิงค์ครับ
นั่น โดนเข้าไปยังทนได้ครับสมิงหนุ่ม รับอย่างเดียวไม่ดีครับต้องโต้ต้องเอาคืนบ้าง จิ้มลำตัวครับ
เพชรอายุ 30 สมิงหนุ่มอายุ 22 แต่สภาพร่างกายดูจากภายนอกนี่เพชรดูหนานะดูกล้ามเนื้อหนามากนะกล้ามเนื้อชัดแล้วก็หนานะครับ
ใช่เขาถึงได้บอกว่าอายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขอันนี้ผมเชื่อนะโค้ชเชนะ
ใช่ครับผม ถีบสกัดออกไปครับสมิงหนุ่ม เพชรเดินเข้ามายังไม่ลดละเตะมาก่อนสมิงหนุ่มเพชรเตะขากลับไป
โอ้อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับว่าเพชรบัญชานี่หนักทุกลูกนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเป็นมวยเจ้าถิ่นด้วย เอาครับหันล่างไปอีกแล้วครับ เห็นคู่ต่อสู้ที่สูงยาวกว่าต้องโหลดตี้ให้ตัวเท่ากันครับอ้าวมายังทนได้อยู่ครับสมิงหนุ่ม
เตะลำตัวครับ
อ้าวอ้าวโดนหมัดล่วงลงไปเลยครับโอ้โหตีการชกเลยครับ
อ้าว เรียบร้อยครับ หมัดซ้ายของเพชรน่ากลัวมากฮะน็อกนะฮะ
โอ้โห โป้งเดียวครับเรียบร้อยเลยครับ นะฮะมาชมภาพช้ากันครับท่านผู้ชมครับ ซ้ายลูกนี้น้ำกระจายเลยครับ เข้าไปที่บริเวณกรามของทางด้านสมิงหนุ่มเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหลูกนี้ครับ
Red Corner เพชรเพชรบัญชา
สวยไปหลายจังหวะนี่จังหวะนี้ก็สวยครับแม่เตะลำตัว2ครั้งจากเพชรภา
กล้ามนี่มาเป็นมัดเลยเอาเน้นในสู้ในแล้วครับเอาโรเบิร์ตมา
แม่โดนท้องหลายดอกไปเหมือนกันครับโรเบิร์ตครับ
<laughs>
อันตรายนะฮะถ้าโดนบ่อยๆนี่น่าจะแย่นะครับ
ยังทนไหวยังทนไหว
โอ้หมัดขวาตรงหมัดนี้ครับหน้าหงายเหมือนกันครับ โอ้หน้าหงายเลยทีเดียวครับโรเบิร์ต เตะลำตัวไป ต่อยคืนมาเตะวืดครับไม่โดน
มาแล้วครับปัดมาแล้วแต่ว่ายังไม่ต่อเนื่อง
จากวันล็อกเข้าไปครับ กอดเข่าครับ แลกกันเข่าไป เพชรภามีความมั่นใจมากครับในขณะที่โรเบิร์ตนี่
ดูถึงตอนนี้ <laughs> ลูกพี่ก็บอกว่าช่วยเองไม่ได้แล้วนะฮะอยู่บนเวทีนะฮะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนต้องใส่อย่างเดียวแล้ว
กลายเป็นว่าเพชรภาทำอยู่ฝ่ายเดียวเลยครับเมื่อสักครู่นี้แม่ แล้วโรเบิร์ตแค่แบบทีแต่ครับ แล้วเวลาเหลือเยอะครับ1นาที45วินาทีครับ
เอาหมัดมา พยายามที่จะบวกสู้เหมือนกันครับแต่ว่าเพชรภาใส่หมวกกันน็อกนี่กันเอาไว้แน่นเลยครับ ไม่ประมาทครับมวยรุ่นพี่
หน่อยครับ
คู่ต่อไปนี่จะเป็นคู่เอกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอดใจรอกันอีกนิดนึงก็อยากที่จะดูมวยไทยดูว่าเป็นยังไงบ้างศิลปะประจำชาติของคนไทย
ใช่ครับผม มาชมแล้วก็ชอบแล้วก็ไปเรียนต่อเพิ่มเติมได้ครับ
ต้องชื่นชมนะครับ ชกกันเสร็จสิ้นเรียบร้อยโรเบิร์ตนี่มวยรุ่นน้องก้มกราบรุ่นพี่เพชรภาเลย
Red Corner เพชรภา ส.โสพิศ
แต่ว่าเรื่องของพลังกำปั้นนี่มารายนี้นี่ไม่ธรรมดาครับ เรียกว่า เอา หันล่างไปทีนึงยังทนได้เกียรตินาคินสบาย
แม่เตะ โอ้มัด1-2สวยงามหนักแน่นเสียงดังฟังชัดนะครับ
ไม่ใครก็ใครเดี๋ยวก็รู้
อายุนี่ต่างกันไม่กี่ปีครับฝ่ายแดงอายุ19ฝ่ายน้ำเงินอายุ23 167กับ170โอ้ยหนักตั้งแต่ยกได้นะฮะ
หันเกียรตินาคินโอ้โหมาเป็นชุดอันตรายเหลือเกินโอ้โห
ต่อ40วิสุดท้ายเดินเข้าไปเตะสูงโอ้ยสวนไปครับ แม่เกียรตินาคินเตะมาแต่ยอดภูผาสวนไปได้ครับ หลบได้บัตร1-2เข้ามายังไม่เกรงกลัว
อ้าวโอ้ย
แต่ขาลังเอาดอกนี้โอ้โห
โอ้โหนะครับดูสีหน้าครับดูสีหน้าเจ็บปวดครับเจ็บปวดจริงๆครับ โอ้ยโดนเข้าไปแบบนี้ โอ้โหเนี่ยครับลงเลยครับลงเลย ดูกันอีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชมครับนี่ครับจึกเข้าไปครับ ขาซ้ายครับ โอ้โหเด็ดขาดจริงๆครับเด็ดขาดจริงๆครับ
Red Corner ยอดภูผาวิมานแอร์
มวยต่างชาติสมัยก่อนที่มาเรียนมวยไทยเนี่ยเขาเสียตังค์นะฮะเสียเงินต้องโอ้โหเรียกว่าในขณะ
มาดูกันต่อครับหมัดซ้ายขวา เรียกได้ว่ามีแฟนคลับมาดูกันมากเลยทีเดียว
มวยไทยครับฝ่ายแดงครับเจอกับโกคานนักมวยจากตุรเคีย โอ้โหเอาบวกศอกสู้แล้วครับเฉลิมทรัพย์รูปร่างสูงยาวแบบนี้ แล้วก็เท่าที่สังเกตดูนี่อาวุธมวยค่อนข้างที่จะหลากหลายเหมือนกันกดดันคู่ต่อสู้ ต้องทำให้ได้ให้ชัดเจนครับ
ไหนครับเตะซ้ายจังหวะนี้
บังได้ครับเอายังบังได้อยู่เฉลิมทรัพย์ต้องโต้บังแทงเข่าลูกนี้สวยงามเอามาโอ้โหดูการออกอาวุธนี่เรี่ยวแรงยังดีอยู่ครับเฉลิมทรัพย์มาบวกแล้วบวกสู้แล้วครับมาใครดีใครอยู่โอ้โหเอาละครับยกนี้น่าสนใจเลยครับเอา
โอ้โห มาครับดัวปืนกลเขาล็อกไว้ล็อกไว้
มาอีกแล้วครับเอาเฉลิมทรัพย์โดนไปบ้างครับยังทนได้พยายามที่จะเสียบเข่าเอาคืนโกคานบุกเข้ามา ไม่ใครก็ใครครับไม่ใครก็ใคร เดี๋ยวได้รู้เรื่องแน่ครับ โอ้โหเตะจอย
ต่อยโอ้ยโดนเตะล่างย้ำๆบ่อยๆเลยนะครับเฉลิมทรัพย์เตะสูงมาดอกนี้ เข้ามายับไปโดนเฉลิมทรัพย์เตะอีกแล้วเตะขึ้นไปเหมือนกันโกคาน
เล็งดีๆนี่มีสิทธิ์เข้าก้านคอ ได้เลยครับทำไปเล่นไป
โอ้ยจังหวะนี้ครับแลกกันต่อยบนเตะล่างออกหมัดมาเป็นชุดเหมือนกันนะโกคานเราเอาไงครับเตะลำตัวขึ้นไป แม่โอ้โหหมัดนี้หมัดซ้ายโอ้โห
ให้รู้จักเอามีแบ็คคิกด้วยเหมือนกันครับโอ้โห แม่บางครั้งบางที โอ้ย ปั๊บยังอันตรายอยู่ครับทำให้เล่นไปครับ
โอ้ยโดนหลายครั้งโอ้
Red Corner เฉลิมทรัพย์ภูเก็ตไฟท์คลับ
ที่ไปเกี่ยวไว้ได้เกี่ยวล้มครับเจอโดนล้มไปจังหวะครับผม นะฮะและที่เกาะสมุยของเราแห่งนี้ครับแน่นอนครับมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์นะครับเที่ยวสถานที่ที่สวยงามนะครับรับประทานอาหารที่อร่อยแล้วก็มาชมมวยไทยที่นี่ครับและ ได้ก่อให้เกิดอาชีพต่างๆนะฮะ คนมีอาชีพมีงานกันมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับ
ใช่ฮะ
มาวินเข้าไปหมัดซ้าย ถีบได้เหมือนกันครับมาวิน
พูดเข้าเป้าเอามาซ้ายลูกนี้ทำได้ดีซ้าย ซ้ายมาอีกแล้วครับ บวกศอก โอ้โหตอนนี้ ทำได้ดีกว่าแล้วนะฮะทำได้ดีกว่าครับยอดขุนไกล
เอาละครับมาดูกันต่อ มาวินพยายามจะเข้าไปครับพยายามจะเข้าไปให้ถึง โดนขุนไกรผลักออกมา
เอาโดนเข้าไปแบบนี้ยังไงมีโต้มีเถียงมากครับยอดขุนไกล
อ้าวโดนเยอะไปแล้วครับ ปลายยกแล้วนะครับผมตอนนี้ เข้าไปโอ้หมัดตรงที่ลำตัวดอกนี้ครับตรงลำตัวอีกทีหนึ่ง
เอา
มาวินเอ้ย ยอดขุนไกรเหมือนจะแผ่วๆไปครับ
นั่นน่ะสิ
เอ๊ะ เหมือนจะได้เหมือนจะคืนมานิดนึงแล้วฮะล็อกไว้ครับยอดขุนไกลเข้า4เข้า5เข้า6โอ้ยเขาขึ้นมาดอกหนึ่งครับยอดขุนไกล
โอ
เอาอีกดอกหนึ่งแล้วครับผมแหม
้ ภาพช้าครับนี่ครับ ต่อยเปรี้ยงเข้าไปครับหมัดขวาร่วงเลยครับ โอ้โห นี่ครับโดนเข้าไปครับเรียบร้อยครับโอ้ครับซอครับท่านผู้ชม
Red Corner Marvin Phuket Fight Club from Germany.